ครับเพื่อนๆเราไปครับวันนี้เราเดินทางมาหา ที่บุญช่วยประเทศไทยอีกครั้งครับหลังจากครั้งที่แล้วผมคุยในเรื่องของประวัติของนางดาปากน้ำไปแล้วคราวนี้เรามาดู
ไปทางโน้นไปทางโน้น
อีกมุมหนึ่งของ พี่บุญช่วยประเทศไทยว่า ตอนนี้เขาเปิดร้าน เป็นทางการสิหลังจากที่ไม่ได้รับงานแบบจริงจังมานานวันนี้เราก็เลยมาคุยกับเขาและที่สำคัญเขามีตัวนี้ด้วยครับ
อืม
Serpico ท่อข้าง Serpico ท่อข้างจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปคุยกันแต่ก่อนอื่นเรามาทักทายกับเขาก่อนดีกว่า สวัสดีครับพี่ช่วยครับ
สวัสดี สวัสดีครับ
แฮ่
ผม บุญช่วยศรีกิมแก้วครับหรือ
ครับ
ฉายาบุญช่วยประเทศไทยครับ
นะฮะ
ทีม
เรา
ทีมโอเมก้านุ่นประเทศไทย
ครับผม
ครับ
เราเคยได้คุยกันไปสองสามคลิปแล้วล่ะนะพี่และครั้งนี้
ใช่ครับใช่ครับ
มาคุยถึง ตัวพี่โดยเฉพาะเลย
อ่าครับ
นะครับแต่ก่อนอื่นก็คือ ตัวนี้ที่เราอยากจะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกัน Serpico ท่อข้าง
ครับ
มันแปลกดีนะพี่
คือเท้าความก่อนเลยคือว่าตอนนั้นนะผมไม่ทันเพราะเป็นยุครุ่นอาจารย์รุ่นอาจารย์วิรัตปากน้ำรุ่น
ครับ
อาจารย์นุ่นประเทศไทย
ครับ
ก็คือยุคนั้นน่ะจะเป็นยุคท่อข้างมาก่อน
ครับ
ในยุคนั้นนี่คือน้านุ่นพูดได้ฟังนะครับ
ยุค90
น่าจะมี80หรือเปล่าครับ80ครับอันนี้น้านุ่นเป็นคน
80 ด้วยไหม
เล่าให้ผมฟังก็ว่าเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีท่อ BTK ไม่มีท่อลอดเพราะว่าตอนนั้นทีมบริษัทอ่ะยังไม่ได้ลงมาเล่น
ครับ ครับ
จะเป็นท่อข้างสไตล์นี้ท่อเขาเรียกว่าท่อรีดหรือท่อไบค์
ครับ
พอ ยุคหนึ่งเป็นยุคที่เปลี่ยนจากท่อไบค์มา
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่า ใช้เป็น TDK กันซะส่วนใหญ่แล้วก็ท่อยุคนี้ก็จะถูกกลืนหายไป
ใช่
ทีนี้ด้วยสไตล์ผมเองเนี่ยผมทำแดดมาก่อน
ครับ
แล้วผมทำแดดเป็นแดดท่อข้าง
ฮะ
ด้วยถ้า ทำก็คือทีมนุ่นประเทศไทยเนี่ยแหละครับ
ฮะ
ครับก็ผมก็มี ไอเดียว่าอยากจะ มา
เอากลับมาทำอีก
เอา ตำนานอ่ะกลับมาทำ
โอ้โห
ก็เลยได้ปรึกษาน้านุ่นเพราะว่าน้านุ่นแกก็มีความรู้ตรงนี้
ครับ
มาก่อนแกเป็นนักแข่งเก่ามาก่อน
ครับ
ก็เลยได้ลองมาใส่แล้วก็ได้ข้อมูลที่จะต้องปรับเครื่องยนต์
ครับ
ครับณตอนนี้ก็คืออยู่ในไล่ในเวลาก็ เวลาใกล้เคียงกับท่อลอดครับ
ครับ
ใกล้เคียงกันแหละแต่ว่าผมมองว่า ขอเวลาอีกนิดนึง
น่าจะไล่
อาจจะต้องปรับเสื้อสูบใหม่ครับ
ครับ
เพราะว่าต้องปรับเสื้อสูบให้เข้ากับท่อเพราะว่าท่อนี้มันจะโล่งมันจะออกปุ๊บ
ครับ เห็นไหมใช่ไหมครับมันเนี่ยจะมาโล่งตรงเนี้ย
อ่ะ ใช่ครับมันออกปุ๊บกรวยตรงเนี้ย มันจะไม่ชันอย่างนี้เหมือนท่อรอด
ครับ
พอออกปุ๊บมันการออกเนี่ยของคาร์บอนไดออกไซด์มันออกเร็ว
ครับ
พอออกเร็วเสร็จปุ๊บเราก็ต้องไปแก้ที่เสื้อสูบ
ที่สุดเสื้อ
ใช่ทีเนี้ยตัวเสื้อสูบตัวเนี้ยผมเป็นเสื้อเดิมอยู่
ครับ
มันไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนอะไรได้
อืม
วิธีการของมัน
พักก่อนก็ได้เลยพี่
วิธีการ
อ๋อโอเคครับ
วิธีการของมันก็ จะต้องมาแก้ที่เสื้อสูบ
ครับ
โดยที่อาจจะต้องตีปลอกใหม่ ครับแต่ตอนนี้ผมส่งเสื้อส่งของไปตีปลอกใส่
อืม ครับ
เตรียมไว้หมดแล้ว ที่จะมาให้แมทกับท่อข้างตัวนี้ครับเพราะว่าผม
ครับ
ลองหมดแล้วลองทุกวิถีทางแล้ว ท่อใบนี้กับเสื้อตัวที่มาจากโรงงานโดยที่ว่าเราซื้อมาสำเร็จปุ๊บมาแยงเนี่ยมันทำ limit ได้แค่นี้แหละ
อื
มันไม่สามารถทำรอบได้แล้ว
ม ครับ
หมดรอบ
อืม
คือขี่ง่ายเลยครับถ้ารถลูกค้าใส่ท่อรอดอยู่นะครับถ้าบอกว่าเกียร์5เกียร์6รถรอรอบหรือขี่ยาก ผมบอกได้แล้วซื้อท่อใบนี้ไปเนี่ยไปใส่ในรถบิดคนละคันเลยฮะ
คนละเรื่องเลยนะ
ไม่รอรอบเลยจุ่มมาจุ่มมาขี่เหมือนรถเดิมเลย
โอ้โห
รถไม่มีรอบเลยแล้วขี่ง่ายทุกอย่างขี่ง่ายแต่พอเรามาเป็นรถแข่งแล้วเนี่ย
ฮะ
เราต้องทำ RPM
ครับ
รอบ500รอบถ้าเราสู้เขาไม่ได้มันก็แพ้เขาแล้ว
ฮะ
เราก็ต้องมาปรับเครื่องยนต์ปรับเสื้อสูบให้มัน ได้รอบ
ให้มันได้รอบนะ
ใช่เพราะว่ารอบเรายังขาดน้อยกว่าท่อรอดประมาณ500ถึง800รอบ
เนี่ยมันก็คือความแตกต่างระหว่างท่อรอดกับ
ใช่
ข้าง
ใช่คือท่อข้างเนี่ย เอกลักษณ์ของมันเลยคือมันออกไว
ครับ
พอออกไวเสร็จปุ๊บรถมันไม่มีแรงอ่ะพี่
ครับมันออกโล่งมันก็เหมือนกับโล่งเกินไปนะพี่
พอไม่มีแรง ใช่ครับ บางคนบอกว่าทำไมแล้วทำไมเมื่อก่อนเขาทำกันได้
อืม
ก็เนี่ยนะครับผมก็ได้คุยกับน้านุ่นเพราะว่า น้านุ่นคือคนยุคเก่า
ครับ
แกก็มาให้ข้อมูลผมว่าเสื้อ มึงต้องทำแบบแดดเลย
อืมอืมอืม
กลายว่าผมก็เลยต้อง มาเอาเสื้อไปตีปลอกใหม่เพื่อที่จะทำ
ครับ
ออกแนว
แดด
กึ่งแดด
ฮะ
ใช่ครับแล้วก็ทิศทางมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ครับ
เพราะนี่มันเป็นคือท่อข้างท่อต้องบอกว่าท่อไบค์หรือท่อรีดยุคก่อนเนาะเขาบอกท่อข้างสมัยเนี้ยเด็กสมัยนี้เขาเรียกว่าท่อข้างแต่
<laughs> ใช่ ใช่เด็กสมัยนี้เรียกท่อข้าง
จริงๆแล้วเขาเรียกว่าท่อไบค์หรือท่อรีด
ยุคนั้นผมเรียกท่อรีด
น่าใช่ครับยุคนั้นเขาเรียกท่อรีด
<laughs> ตอนนั้นผมเรียกท่อรีด
ครับก็เอกลักษณ์ก็มีจะประมาณนี้ครับ
เออ เนี่ยนะครับ
นี่สไตล์ อาจารย์วิรัตปัดน้ำก็จะเป็นพันลวดใช่ครับพันลวดเนี่ยพันเพื่ออะไรพันเพื่อกันคายกันน็อตหลุด
ก็จะต้องรัด ลวด คลาย กันคลายกันน็อตหลุด
ใช่ครับแล้วก็พวกจุกพวกนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของเสียงฮะ
ครับ
เป็น การจึงกึงจุกแต่ละอย่างเสียงก็จะแตกต่างกันไป
อืม
แต่อันนี้ก็เป็นสูตรที่อาจารย์วิรัตจะทำไว้ให้
ครับ
ผมก็จะมาสานต่อ
นี่ ทำของเดิมเลยนะพี่
ใช่ original เลยครับ
เออ
เดี๋ยวจะลองฟังเสียง
ฟังเสียงกันครับพี่ ว่าจะเป็นยังไง แน่นอน ต้องปิดประตูก่อน
ปิดประตูหน่อยลูก
เพราะว่าแน่นอนว่าท่อข้างหรือท่อรีบในยุคก่อนเสียงมันจะแสบหูมาก
ครับ
เป็นเอกลักษณ์มากบอกเลย ผมเห็น
รับสายแป๊บ
คือเรื่องของเรื่องผมเห็นพี่ช่วยเขา
รับสาย ครับ
โพสต์ท่อข้างผมเฮ้ย
ครับ
มันคืออารมณ์ของรถรุ่นเก่าๆก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันดีกว่า
ใช่เพราะ ครับ
ว่าเป็นยังไงว่าเสียงหรือว่าพลังมันเป็นยังไงนะครับ
คือผมเองยอมรับว่าตอนนั้นผม ไม่ทัน
ครับ
ผมมาในยุคอาจารย์วิรัตอ่ะยุคอาจารย์นุ่นเนี่ยมาในยุคแดดแล้วครับ
ครับ
KR เนี่ยผมไม่ได้แตะเลย ผมพอมายุคนี้ KR มาผมก็ต้องมาเรียนรู้
ครับ
ทำความเข้าใจกับอุปกรณ์แต่ละชิ้นของคาวาซากิเนี่ยว่าเขา มีเอกลักษณ์
มีแนวทางยังไง
ใช่มีแถวยังไงแนวทางยังไงผมก็จะได้ประสบการณ์ตัวนี้ไปปรับรถแข่งทีม นุ่นประเทศไทยว่าปรับยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับประมาณนี้
ครับ คันนี้เดี๋ยวค่อยมาคุยกันว่าคันนี้เขาจะลงแข่งหรืออะไรยังไงค่อยมาคุยเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันก่อน
ครับ ครับฟังเสียง
อันนี้ก็เป็นทีมงานของ พี่ช่วยครับ มาช่วยกระตุกล้อนิดนึง โอเคครับ แม่
เขาจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับเสียงท่อเพราะว่า
ครับ นี่แหละครับ โอเคครับพอได้ ครับพี่
อีกสักปึ๊ดหนึ่ง
ได้สักรอบ
ให้อีกสักทีหนึ่ง เพราะว่ามันจะเร่งง่าย
ได้
ท่อเนี่ยอย่างสมมุติว่าเราใส่ท่อลอดอยู่อะแล้วซื้อท่อใบนี้ไปใส่อะรถจะขี่ง่ายทันทีเลยแล้วสเตอร์ก็จะลงได้เล็กโดยอัตโนมัติเลยนะครับถ้าเกิดไม่ซีเรียสว่าจะต้องเอาไปแข่งขันกับใครหรือต้องไปชิงดีชิงเด่นในเรื่องการแข่งขันเนี่ยผมบอกว่าใช้ดีมากในเรื่องการขับขี่ขี่ง่ายขี่สบายรอบเร่งง่าย
ครับ ครับ โอเค
โอเค
เกรงใจครับ
<laughs> ก็
ครับ
นี่แหละครับคือสไตล์ของท่อข้างก็ขี่ง่าย ไม่ต้องปั้นรอบ จะจุ่มตอนไหนก็มา
ครับ
จะเรียกรอบยังไงก็มาเรียกง่ายทำง่าย
ครับ
ครับ
นี่และเนี่ยผมเห็นข้างหลังแวบๆอ๋อ้
อ๋ออันนี้รอส่งลูกค้าครับอันนี เป็นท่อแดดครับ
ท่อแดชนะครับ
ครับอันนี้เป็นท่อแดดลูก VR ก็ ท่อก็จะเป็นสไตล์นี้
เห็นไหมเนี่ยเสน่ห์ของท่อข้าง นะครับ มันตรงกลางก็จะป่องๆนิดนึง
ใช่ครับ
มันก็ป่องหมดแหละแต่ว่า ท่อข้างมันออกเร็วอย่างที่พี่ช่วยบอกนะครับ
ใช่ครับมันจะออกเร็วเพราะว่า
มันจะออกเร็ว
ด้วยลักษณะของกรวยครับสังเกตได้
ฮะนี่
ดีครับ เพียมเอาท่อลอดนะ
ได้ความรู้กันอีกครับ
ท่อเหล็กอ่ะเดี๋ยวให้ความรู้กับ
เรื่องท่อกันไปอีกนิดนึง
นิดนึง คือท่อข้างเนี่ย มันเข้ามาปึ้ง
ครับ
การออกเร็วออกง่ายเนี่ยมันอยู่ที่กรวย
อยู่ที่กลวยตรงนี้นะพี่นะช่วงนี้นะ
ใช่กรวยตรงนี้สังเกตว่ากรวยมันจะเป็นแบบมันจะแนวนอนหน่อย
ครับ
เดี๋ยวเอาท่อลอดมา ท่อลอด
มันคนละทางกันมันคนละทางกัน
ใช่ เนี่ยถ้าท่อลอดเนี่ย
พอรอบมันเป็นอย่างนี้
ท่อลอด กรวยมันจะตั้งกว่า
ครับกลวยมันจะสั้น
ใช่ไหมครับ แล้ว คาร์บอนไดออกไซด์ของประจุไอดีที่มันถูกเผาไหม้เสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะไอท่อข้างจะออกเร็วกว่า
ครับมันออกปุ๊บเลย
เพราะ ออกปุ๊บเลยพอออกปุ๊บเลยกลายเป็นว่ารถไม่มีแรง พอรถไม่มีแรงเราต้องทำไงเราก็ต้องเพิ่
เพิ่
มเสื้อ
มเสื้อ
ให้
มันก็เลยต้องไปปรับที่เครื่องยนต์
ใช่เพิ่มเสื้อเพราะว่าไอ้
ท่อรอดนี้มันจะมีช่วงจังหวะรีด
นี่ มันหักเนี่ยมันมีสูตรของมันหมดนะฮะไม่ใช่ว่าเขาหักเพื่อความเท่หรือเพื่อความสวยงามอะไรไม่ใช่
ครับ
นี่เป็นส่วนหนึ่งก็เขาหักเพื่อที่ สร้างแรงกัก ให้ท่อเนี่ย
ครับมันกำลัง
มันมีกำลัง เอาแค่ว่า รถเดิมๆเนี่ย ผมถาม อันนี้ก็ให้คิดตามนะครับรถเดิมๆเนี่ย ระหว่าง เครื่องเสื้อสูบเดิม กับเปลี่ยนท่อสูตร
ฮะ
ได้ความเร็วเท่านี้
ครับ
แล้ว ท่อเดิมกับแยงเสื้อสูบได้ความเร็วเท่านี้ คำตอบที่ได้ ผมถามพี่ ถามเบนซ์คิดว่าแบบไหนเร็วกว่า เสื้อสูบเดิม
สูบเดิม
กับเปลี่ยนท่อสูตร กับ ท่อเดิมกับแยงเสื้อสูบ
ท่อเดิมกับแยง
เปลี่ยนท่อพี่
อ๋อ
ใช่ นี่อันนี้เขาจะดูแลคันนี้
อ๋อนี่เขาดูแลกัน
นี่ ใช่ก็คือรถแต่ละคันผมจะมีช่าง
มี
ดูแล
ครับ
คันนี้ก็จะเป็นช่างตั้มประเทศไทยที่ลูกน้องที่เขาทำอยู่ก็ให้เขาดูแลคันนี้ก็ความหมายคือว่าท่อเนี่ยสองจังหวะเนี่ยมีผลกับเครื่องมีผลกับความแรงได้ถึง
ครับ
50% เลยนะผมให้
ครับ
50% เลยเพราะอะไรเพราะ เสื้อสูบเดิมกับเปลี่ยนท่อ รถแรงกว่า ท่อเดิมแยงเสื้อสูบ
ครับ
ฮะอันนี้คือความรู้จากประสบการณ์ตัวเองครับ
โอเค ก็ได้ความรู้ไปอีกทางนึงนะครับ
ใช่ครับ
ได้ฟังเสียงก่อนจะไปดูเรื่องราวของ รถคันนี้อีกทีมาดูว่า พูดอะไรพี่
ไม่เป็นไรลูกค้าแล้วถ่ายเสร็จ
ผมรีแลกซ์เลย
ครับ
ที่ร้าน
ครับ
เอามาดูเรื่องที่ร้านหน่อย ตอนนี้รับเปิด
ตอนนี้รับแล้วครับ
รับงานลูกค้าด้วย
ตอนนี้ต้องรับแล้วครับ เพราะว่าพอดี ด้วย เราต้องแข่ง
ครับ
อย่างเป็นอาชีพไปแล้วก็
หาทุนแข่งรถว่างั้นเหรอพี่
ต้องหาทุนแข่งรถ <laughs> ต้องหาทุนแข่งรถแล้วครับ
หาทุนแข่งรถว่างั้นนะครับสี่จังหวะก็ทำ
ครับ สี่จังหวะก็รับ ใช่ครับ
นะครับสี่จังหวะก็ทำดูสิเห็นไหมครับ
ครับอันนี้ก็จะเป็นแบบรถ สไตล์53ร่างเดิมรถ1,000 เมตร ครับผมว่า ทำเก็บ Data Log เก็บข้อมูลเก็บ ไว้
ครับ
เวลามีรถลูกค้ามาเราก็จัด gift set ให้ลูกค้าได้ ก็คราวนี้ก็จะเป็นช่างนาคพอดีช่างนาคไม่อยู่
ข้างหน้า อ๋อ
ช่างนาคจะเป็นคนดูแลเรื่องสี่จังหวะกับลูกชาย
อ๋อครับผม
เพราะเขาชอบทางนี้
ครับ
ครับ
ที่ร้านก็มีอะไร
ครับ ก็อะไรก็มีเล็กๆน้อยๆครับ
เริ่มมีอะไรเริ่มมีเข้ามาบ้าง
เริ่มมีเข้ามาบ้าง
จริงๆตรงนี้คือเป็นเหมือนกับ ห้อง
ห้องแลบวิจัยผม
แลบห้องแลบของพี่ช่วยนี่แหละ
<laughs>
ก็จะเริ่มมีของเข้ามา อันนี้ของเริ่มสั่งได้แล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับ คือตอนนี้ของก็คือทยอยสั่งได้แล้วครับ ตอนนี้ก็คือ
ครับ
พวกอะไรแต่งอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เริ่ม
หม้อน้ำก็หม้อน้ำมีเนียมก็มีอยู่ครับ
ครับ
จะ
หม้อน้ำท่อเทอร์แคมรีด
ครับ
น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้าย
ครับ
ต่างๆกล่องฟงกล่องไฟแล้วครับมีหมดครับเพียงแต่ว่าบางทีผม
เนาะ
เก็บไว้อีกที่หนึ่ง
อีกที่หนึ่ง
ครับยังไม่ได้มาโชว์เพราะว่าสถานที่ยังจัดไม่เรียบร้อยครับ
ทักได้ ในเฟซของพี่ช่วย
ผมก็จะมีเพจ หลักที่ นำเสนองานก็จะเป็นเพจบุญช่วยประเทศไทยครับ
ครับ
แล้วก็ Facebook ส่วนตัวก็จะเป็นบุญช่วยประเทศไทยภาษาอังกฤษ
ครับ
ครับแต่ ก็ติดต่อได้2ช่องทาง
ได้เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วก็จะได้เผื่อใครที่สนใจก็จะได้ติดต่อกัน
ครับ ครับผม
มาถึงย้อนกลับมาคันนี้อีกทีแม่สลับไปสลับมาครับหลายอารมณ์เหลือเกินเรา คันนี้เป็นรถแข่งใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ ตอนนี้ก็จะทำเป็นรุ่น แข่งรุ่นมีถังนะครับ
รุ่นมีถัง
รุ่นใช่ครับรุ่น138โล
138 โล
ก็ อยู่ในทีมเนี่ยแหละครับ
59ลูก
ใช่ครับลูก59รุ่น138โลเกรดซีมือใหม่ ครับ
อืม
ก็เพิ่งสร้างขึ้นมา
ครับ ครับ
ครับ แล้วก็ รถ รถน้านุ่นหัวหน้าทีมก็อีก2คัน
ครับ
ครับ
กะวางเวลาว่าจะวิ่งสักเท่าไหร่ครับพี่
ระยะทาง ต้องถามว่าระยะทางถ้า 400เมตรก็ตอนนี้ไป
ระยะทาง
test ล่าสุดก็อยู่
ครับ
11:20ครับ ตอนนี้รถมันแข่งหลายหลายสไตล์เนาะ
ใช่ใช่
มันมี500เมตร600เมตรแล้วก็1,000 เมตร
หลายระยะหลายระยะมากเลยพี่
ใช่ครับ ใช่เราเองก็เพิ่งปรับรถสร้างรถขึ้นมา
อืม
ก็ตอนนี้ก็ ค่อยๆเก็บรายละเอียด
นะพี่
นะครับ
นะครับ ก็ให้เพื่อนๆได้ดูรายละเอียดแผงคอนี่สวยเลยนะพี่
ครับ
แผงคอที่งานจากไหนครับ
แผงคอตัวนี้น้องเขาช่างตั้มเขาเป็นคนจัดการเองหมดเลยครับ
จัดมาให้นะครับ
ทุกอย่างแฮนด์ก็น่าจะของแพงอยู่
นะครับปั๊มแบมโบโลโก้แดงด้วย
<laughs> ครับ
แล้วก็อันนี้ใช้ประกาศเล่นไหนพี่ ยกรอบมา
ตัวนี้ KX กลม
นะครับ
ครับ
โอเค เอาไหนๆก็รีวิวคันนี้ไปเลยด้วยเลยเนี่ยโช้คหน้าของอะไรครับ
ได้ โช้คหน้าโนวาครับ
โนวานะครับตัดแกน
ครับ อันนี้พวก option อ่ะผมอ่ะไม่ค่อยถนัดใช่ผมจะชอบเน้นทำเครื่องยนต์
ไม่ค่อยถนัด นะครับ เน้นทำเครื่องใช่ครับ
ใช่ใช่ครับก็ให้ FC ดูได้เลยตามสบายครับ
นะ FC ก็ดูกันครับว่าใช้อะไรยังไงกันบ้าง
ครับ โช้คหลังก็ Öhlins ตัวที่ก็ใช้กัน
ลิ้นนะครับ
ครับ
สวยงาม
ริงอาร์มก็ DKT ครับ
อ๋อ DKT อันนี้ระยะ
ใช่ครับตัวนี้ นะฮะ
ห่างจากของเดิมหรือว่าเท่าเดิม
เท่าเดิมครับ
เท่าเดิมนะครับ
ใช่ครับ
โอเคตัวนี้ใช้คาบูเท่าไหร่
คาบูมิคุนิครับตัว38มิลก็
แต่
หลวงโตเป็น42ครับหลวงโตเป็น 42
นมหนูน้ำมันอากาศพอจะบอกได้ไหมพี่
ครับน้ำหนูอากาศก็ตัวเบอร์เดิมฮะ42.5น้ำหนูน้ำมันก็ 380ครับ
ครับผม
ข้อเหวี่ยงก็ ยืด 1.2 ครับลูก59ฝาสูบ
ครับ
15.5 ซีซี
โอ้โห
ครับอัตราทดเกียร์1256ครับ
ครับ ไอพีเสีย
ไอเสียก็ยกอยู่31ครับขยาย42
ครับ
ID ก็ยกอยู่42ครึ่ง
ครับ
ครับประมาณนี้
โอ้โห
รีดก็เป็น V2 แท้
นะฮะ
ครับ
ลืมไปว่าเป็นลีดที่สองเนี่ย
ครับผม
แม่
กล่องไฟก็เป็นกล่องไฟที่ ร่วมพัฒนากันกับนานุ่นประเทศไทยครับ
ครับ
ก็พอเรามีอะไรดีก็
แลกเปลี่ยนกันนะพี่ใช่ไหม
คือคนเดียวกันนะครับคือ
ครับ
ก็ต้องช่วยกันทำ
เนาะ
ครับผม
โอเค ก็น่าจะ หลักๆก็ประมาณนี้
ครับ
แล้วเดี๋ยวในคลิปต่อไป เดี๋ยวเราไปดู เครื่องยนต์
อ๋อครับ
ที่วางอยู่บนโต๊ะกัน
ครับ
ว่า จะมีสเต็ป ยังไง
อ๋อเดี๋ยวมาสอนวิธีการวางแถบไฟก็ได้ครับ
วางแถบไฟที่
คือให้ความรู้กันนิดนึงใช่เพราะว่า
ใช่เพราะว่ามีเพื่อนๆก็สะกิดถามมาอยู่เหมือนกันพี่
บางคนไม่รู้ว่า ทำไมถึงได้แถบมาขนาดนี้
ครับ
แล้ว ไฟเนี่ยเรา จะไป วางแบบไหนให้มันแมทกับรถเครื่องยนต์แบบไหน
นะ
ฮะแล้วก็การเลือกใช้ การเลือกใช้ท่อการเลือกใช้อุปกรณ์ที่ไปสร้างให้เครื่องยนต์เนี่ยไฟเนี่ยมีผลเยอะมาก
ครับ
เพราะว่าไฟมันเป็นตัวบังคับทุกอย่างเลยในการ modify เครื่องยนต์
ครับ
ไฟท่อมันจะไปด้วยกันถ้าไฟเรา ผลักประจุไอดีที่อยู่ในเครื่องยนต์ออกไม่ได้
อ่ะ
มันก็ทำได้อยู่แค่นั้นนะครับ
โอเคเดี๋ยวว่าคลิปหน้าพี่เต็มเลย
โอเคได้ครับ
ในคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูแล้วว่า
บอกแก้ว
Serpico ท่อข้าง
ครับ
เสียงและพลังนั้นเป็นยังไงแต่อีกที่คันนี้เดี๋ยวมันจะมีการต่อยอดขึ้นไปอีกนิดนึงใช่ไหมพี่ยังไม่ได้สมบูรณ์ 100%
ใช่ ใช่ครับผมไป เอาเสื้อไปตีปอกใหม่อยู่ครับแล้วก็
ครับ
จะปรับ เสื้อสูบเนี่ยให้มันเข้ากับท่อให้มันแมทกัน
ครับ
คิดว่าเวลาน่าจะลงได้อีก
ครับผม
ครับคิดว่าเวลาน่าจะลงได้อีก
เดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติถ้าพี่เขาไปซ้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวเราอาจจะ ได้ตาม
ได้ครับ
พี่ช่วยไปดู
แล้ว ก็
คันนี้วิ่งอีกทีหนึ่ง
ช่างรุ่นใหม่อาจจะมองตลกหรือแปลกหรืออะไรแต่จริงๆมันไม่ตลกนะครับอันนี้มันเป็นท่อยุค70 80 90 เลยนะครับ
ครับ ไม่ได้เห็นกันมานานมาก
ใช่
นะครับไม่ได้เห็นท่อตรงนี้กับรถสไตล์นี้นานมากปกติถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็จะเห็นในพวกแดช
ครับ ใช่ใช่เป็นพวกแดดมากกว่าแต่จริงๆอ่ะมันมีมาทั้งแดดทั้งคาวาทั้งทุกรุ่นเลยครับ VR สมัยก่อนเนี่ยเป็นท่อตัวนี้เลย
ครับ เนาะ
ครับแต่ทีเนี้ย ด้วย เทคโนโลยีวิวัฒนาการ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ทีมคาวา ลงมาทำทีมแข่งใช่ไหมครับแล้วก็เลือกใช้เป็นท่อ
ครับ
PDK ท่อลอด
ฮะ
ก็กลายเป็นกระแสเพราะว่ารถทีมบริษัทอะยังไงก็แรงใช่ไหมครับ
ก็เลย เนาะ
กลายเป็นว่าทีมย่อยทีมบ้านๆเราก็เห็นท่อ PDK แรงก็
ก็ไปใช้
ไปใช้เขาตาม
ตามเขาเลย
ใจตามจะถามว่ามันแรงกว่าจริงไหมจริงในบล็อกของเขาแต่ถามว่าถ้า
อืม
เราเข้าใจเครื่องยนต์เนี่ยเราปรับเสื้อสูบปรับองค์กรเครื่องยนต์ให้เข้ากับท่อเนี่ยมันสามารถวิ่งได้เหมือนกัน แรงเหมือนกันครับ
เอาละครับ ก็ได้ความรู้กันไปอีกแบบหนึ่งครับเพื่อนๆครับสำหรับท่อข้างทำไมถึงใส่ตัว เครื่องคาวาได้หรือใส่ ใน รถในยุคนี้ได้
ครับ
เอาครับก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปหน้าว่า เรื่องแสงไฟ จะมีอะไร มาให้ความรู้หรือว่าเพิ่มเติมเทคนิคต่างๆให้กับเพื่อนๆได้ชมครับในคลิปนี้ลาไปก่อนครับแล้วก็คลิปนี้ขอบคุณพี่ช่วยด้วย
เอา อ่ะ
ครับที่ให้โอกาสปั๊บไม้มาพูดคุยในวันนี้
สวัสดีครับ ยินดีครับ
นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ
<laughs> ครับ